จะถึงแล้วครับเพื่อนๆเมืองเลยบ้านเรา หลังจากที่เราหวดจากเมืองเลยไปหาดใหญ่ระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไปกลับรวมๆแล้ว สามพัน กิโล นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักเก้าโมงวันที่สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด เอ้ยวันที่สามสิบเอ็ดแต่ว่าขากลับเรามานอนที่ชะอำนะฮะตอนนี้ก็ บรรยากาศที่ หมอกหนานะฮะ ก็ ขออนุญาตจอด นะฮะ <laughs> มันมีอาการง่วงๆเราก็จอดไปเรื่อยๆนะเพราะไม่มีผู้โดยสารนะครับไม่มีผู้โดยสารแล้วก็จอดพักผ่อนกะว่าจะกินกาแฟ ริมเขานะฮะวันนี้ไม่มาขาย โอ้ใครๆไปใครมาถ้าวันนี้หมอกไม่หนาหรือเดาว่าเขาน่าจะไปเที่ยวนะปกติจะกางเต็นท์ขายของจะชมวิวตรงนี้ เออ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูน้ำตก นี่น้ำตกอยู่ที่ อ่าเมืองเลยถนนเส้นภูเรือภูเรือมามาเมืองเลยนะครับ ก็ไม่มีผู้โดยสารก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ก้องแจ้งก้องแจ้งไปเรื่อยๆนะวันนี้ นี่ นะก็เป็นน้ำตกที่เฉพาะกิจนะ ก็มันไม่ได้มีตลอดจะมีบางจังหวะที่ฝนตก สะสมหลายวันก็จะมีน้ำตกมาคอยให้เราเห็นนะ มันก็ มันตอนนี้คือหมอกมันหนามากนะฮะประมาณตอนนี้สิบโมงแล้วไหมเก้าโมงครึ่งสิบโมง จอดพาเพื่อนดูบรรยากาศ เชื่อไหมไปหาดใหญ่ ถือว่าไม่เจอฝนเลยไปภาคใต้ฝนแปดแดดสี่ไม่เจอฝนแต่ตอนนี้วิ่งเข้าเขตเพชรบูรณ์เมืองเลยฝนตกตลอดทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ ไม่รู้เป็นไร งงเหมือนกัน แต่ก็โชคดีนะ รถก็ไม่ได้ล้างนะไปเส้นธงชาติไทยเราก็ โอ้โหหมดสภาพเลย ดีนะไม้ไม่หลุดรัด cable tie อย่างแน่น <laughs> นี่น้ำตก อันนี้ก็เป็นเส้นที่ลงเขา จอดดู เนี่ยธงชาติไทยเนี่ยใครๆก็ปักธงชาติไทย อ่ะโอเคครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะตอนนี้ไม่รู้สถานการณ์ ภาคทางใต้นะฝนตกยังแต่ว่าทางโซนอีสานเหมือนรู้สึกว่าช่วงนี้จะ พายุจะเข้านะฮะพายุจะเข้าแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทาง อ่าฤดูจากฤดูฝนแล้วก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็น ฤดูหนาวหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็หมอกหนานะฮะอ่ะหนาวนี้ ตุลาพฤศจิกาธันวาก็ ใครมาเชียงคานก็ พี่น้องทางโซนใต้ก็อย่าลืมนะฮะ โทรหาอาร์มได้มี อะไรที่ต้องการความช่วยเหลือหรือเพื่อนทางภาคเหนือหรือใครมาเชียงคานไม่รู้เส้นทางขึ้นเขาร้านอาหารนะฮะรถเสียปรึกษาหารือนะฮะยกเว้นเรื่องเงินอย่างเดียวนะ นะคุณต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ <laughs> โอเค ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับแค่นี้แหละครับเช้านี้ ไป ถึงบ้านเราแล้ว